สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดาวเด็ดพารวย ผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ สำหรับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนยี่ปีเถาะนะครับ ดวงของวันนี้นะครับ สามารถทำการออกรถ ขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการร้านค้าได้ครับฤกษ์สะดวกมงคลของวันนี้ ได้แก่เวลา แปดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาครับ สีที่ไม่ควรใช้ของวันนี้นะครับ สีชมพู สีม่วง สีดำ สีแดง สีน้ำตาลนะครับ สีที่ควรใช้นะครับ เป็นมงคลโชคลาภเลยนะครับ ได้แก่สีน้ำเงิน สีฟ้า สีขาว สีไข่ไก่ครับ ผมก็จะมาบอก ดวงของวันนี้นะครับ ควรเสี่ยงโชคกับอะไรครับ ผมแนะนำให้ท่านนะครับ เสี่ยงโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพที่บ้านของท่าน หรือท่านเดินทางไปที่ไหนนะครับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กกุมารนะครับ ไอ้ไข่นะครับ ท่านไปขอพรจากท่านได้เลยนะครับ อาจจะมีโชคมีลาภ ร่ำรวยได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอก ดาวเด่นของ วันที่ สิบเจ็ด รัฐบาลไทย ช่วงท้ายๆนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาโปรโมทสถาบันตักศิลาโหราก็ได้เปิดการเรียนการสอนหลากหลายวิชานะครับ อาทิเช่น โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น เทคนิคพยากรณ์ โหรไทยหนู เจ็ดตัวเก้าฐาน วิชาพลักษณ์หน้าทอง พิธีกรรมต่างๆ อักขระเลขยันต์นะครับ วิชาทักษะมหายุค ส่วนผมนะครับ ผมก็จะมาเปิดการเรียนการสอน ในวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็เป็นการเปิดสอนฟรีเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชมที่สนใจ เรียนวิชานี้ครับ เป็นศาสตร์วิชาโหราศาสตร์ไทย แบบระบบจันทรคติครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจวิชา เกี่ยวกับการเรียนการสอนของสถาบันตักศิลาวิชาไหนนะครับ โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม นะครับ ติดต่อท่านอาจารย์ยาขัตติยวัฒน์นะครับ เราก็มาเข้าสู่ช่วงของเลขเด็ดรัฐบาลไทยงวดนี้กันเลยดีกว่าครับ ผมก็จะมาใช้หลักวิชาทักษะมหายุคกับวิชาการให้ฤกษ์ชั้นสูงมาจับดาวเด่น ให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ช่วงเวลาที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามเลขเด่นของผมนะครับงวดที่แล้วก็แตกกันอีกแล้วนะครับเก้าหก รวยเลยปังๆกันทุกคนนะครับขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านที่ติดตาม ทางโหราพารวย กับทางเฟซ กับทางช่องทางไลน์ทางกลุ่มของผมด้วยครับมาชมดาวเด่นดวงแรกของ รัฐบาลไทยวันนี้กันเลยนะครับดวงแรกนะครับ ผมชอบที่สุดเลยนะครับดาวอังคารสาม มาชมดาวเด่นดวงที่สองนะครับเป็นดาวศุกร์หก ดวงที่สามนะครับดาวเด่นอีกดวงหนึ่ง ดาวอาทิตย์หนึ่งครับ สามดวงนี้นะครับเป็นดาวเด่นของผมเลยนะครับ มาชมสามดวงที่เหลือนะครับ ดาวพฤหัสห้าครับ ดวงที่ห้านะครับเป็นดาวพระราหูแปด และดวงสุดท้ายนะครับ ให้เป็นดาวมฤตยูศูนย์นะครับ ก็ทั้งหกดวงก็ครบแล้วนะครับ ท่านก็สามารถนำตัวเลขของผมเนี่ยครับไป จับวินสับ ไหวสับตำแหน่งได้ครับผม ส่วนสามตัวนะครับผมก็จะมาจับให้กับท่านผู้ชม ชุดแรกนะครับ สามหกหนึ่ง ชุดที่สองสามหกห้า อีกชุดหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หก อีกชุดหนึ่งนะครับ แปด หกสามครับ ก็ครบแล้วนะครับท่านก็สามารถนำตัวเลขของผม ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะครับ ก็ขอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันต่อเลยนะครับ ผมก็จะมาฟันนะครับ สองตัวที่ผมชื่นชอบที่สุดเลยนะครับเป็นดาวเด่น ดาวเด็ดของงวดรัฐบาลไทยนี้นะครับ ให้เป็นดาวอังคารสามนะครับดวงแรกนะครับ อีกดวงหนึ่งผมให้เป็นดาวศุกร์หกสองดวงนี้นะครับเป็นดาวเด่นของ รัฐบาลไทยต่อด้วยออมสินด้วยนะครับ และช่วงเย็นๆท่านก็นำตัวเลขของผมไปต่อกันได้เลยนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รายการ ทางช่องโหราพารวยของเราด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็ขอให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆโชคดีต้อนรับปีใหม่กันต่อเลยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่ จะเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มฟรีได้ ทางช่องทางทางใต้คลิปนี้นะครับท่านก็เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปรัฐบาลไทยงวดหน้านะครับขอให้กับท่านผู้ชมโชคดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม